สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ วันนี้พามาดูเจ้า ร็อคกี้ 195 ครับ กระจกนาซาแต่ง กดไม่สำคัญนะครับ นี่ครับ กำนันเปลือง ทีมงานกำนันเปลือง อ้าวกระจกแตกครับ เมืองช้างถ้อยเสีย อันนี้เป็นเครื่องเสียงครับตัวนี้ อ๋ออันนี้ผุนิดหน่อยครับตัวนี้ ทางประตูนะครับ แต่เก็บสีนะน่าจะโอเคครับถ้าเก็บสี เบรกลมแบตลูกเดียว คัดซีครับ อันนี้เกียร์ครับ ตัวนี้ เครื่อง195ครับตัวนี้ อันนี้วนท่อของ เมืองช้างถ้อยเสียครับ กระบอกดำ โอ้ มีลำโพงนะครับ ติดตรงดำ ถือว่าเด็ดครับ ถือว่าเด็ดตัวนี้ รถไม่ได้ล้างครับ ลุยงานแฉะครับวันนี้ ฝนตก ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว หมดเลยครับ ไม่ลงครับ ดินแฉะ ตักดินแฉะใส่ครับตัวนี้ กระบะก็ยังโอเคครับ กระบะดำ ยังใช้ได้ มาดูคัสซีครับ อันนี้ครับ อ๋อ มีแบตฝั่งนี้อีก2ลูก อ๋ออันนี้ดามคัสซีแล้วครับเดี๋ยวนี้ ดูภายในครับ จัดเต็มครับเรื่องเครื่องเสียง ฝั่งนี้ก็เครื่องเสียงครับตัวนี้ ดูครับภายใน เครื่องเสียงเต็ม เจ้าร็อก ภายในโอเคครับแต่กระจกแตก น่าจะมองยากนิดหนึ่งครับว่ากระจกมันแตกน่าจะโดนอะไร ให้โดนกิ่งไม้โดนอะไรฟาดเนี่ยครับ กระจกนาซา แอร์พร้อม โอ้ตรงนี้น่าจะนอนไม่ได้เลยครับเพราะเครื่องเสียง ตีเครื่องเสียง นะครับภายใน รถใช้งานครับธรรมดาครับ เน้นใช้งานครับตัวนี้ อันนี้ก็มีผุมากครับว่า ตามอายุครับ ร็อกกี้ 195